วัสดีค่ะ ไป ไปทางดีกับว่าพาเขาไป พาเขามาย่างทางบ่ดีนี่ อุ้ย อุ้ย นี่แขนงมัน อุ้ย นี่แขนงมันใหญ่อยู่ เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวมาเก็บนี่ นี่ไง พี่น้อง แล้วตีมาเอาไปแกงจ้ะ โอ้โห เยอะเลย นี่มาสวนลุงแล้วกัน สวัสดีค่ะ โอ้ย ยังไงบักส้มหม้อนี่ เอ๊ะ ใส่ถุงไอ้ มันหล่น
สุกแล้ว กิน เดี๋ยวก็น้อยเนาะ
เออ เออ
อ่อนเลยดิ
นี่ นี่ เต็มอยู่ ส้มหม้อ มันจุ่ยๆ โอ้ บักเอิดแต่ของกินมาถึกเวลาอีหลี
ลูกมันใหญ่อยู่นี่
โอ้ย เดี๋ยว หาถุงก่อนบัดนี้
คนละ 30 บาท ร้านค้า 90 บาท ครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ หรือพ่อแม่พี่น้องผู้ที่หัวของเฮา ผู้ที่ได้ใช้บริการขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลด่าน นำเงินมาจ่ายนะครับ ผู้ที่ศาลาประชาคมหมู่ที่ 6 ของเฮา เวลานะครับ 9 โมงครึ่งนะครับ
เดี๋ยวเก็บเสร็จก็จะเอาไปฝากคนต่างประเทศนำนี่ เดี๋ยวจะมาเก็บมื้อสิกลับนำ เอาไป เผื่อมีคนอยากกิน แล้ว
มันใหญ่ดีเลย
ประกอบคนบ่มีบ่
มากินโอ้ย กี่ก็บ่น้อย สุดยอดเลยแหละตะกี้เนาะ
เนี่ยต้นมัน
เล็บหน่อยไหม มันแม่นบ่นี่
ฮะ แม่น มันหน่วยใหญ่ข้างนอก นี่ นี่ นี่
หม้อนี่บ่ หม้อนี่บ่
เออ สวัสดีค่ะ จะไปนอนจ้ะ เดี๋ยวเราเฮ็ดแกงอ่อมกันค่ะ ตั้งใส่พริกแกงไปแล้ว อ่อมปลาเฮา อุ๊ย อ่อมปลาเฮานี่แหละจ้ะ เด็กที่เอามา ปลาข่อนเอามาเช้าเลยล่ะ ยา สรุปแล้วจะกินแกงอ่อม เนี่ย ผักที่เก็บมา แกงอ่อม แล้วก็เฮ็ดกับข้าวเล็กน้อยกับพ่อใหญ่กะ มื้อนี้ก็แล้วจ้ะ มื้ออื่นค่อยกินใหม่ ให้มื้อแลงค่อยกินใหม่ อันนี้ใส่เยอะๆ หอมๆ เดี๋ยวจะพาไปเก็บหน่อไม้มาแกงใส่ชะอมจ้ะ ชะอมเพิ่นงามๆ แล้วก็ใส่เห็ดดำของเฮานะคะ แล้วมื้อใดติเขาเมือติสิเอาเห็ดไปส่งให้เด้อจ้ะ ผู้ที่ตีเพิ่นได้ส่งให้เนาะ คุณยายเหมอแล้วก็คุณปันปันนะคะ ว่าสิส่งแต่อยู่กรุงเทพฯ อะค่ะ แต่ว่ามันต้องเดินทางก็เลยบ่ได้ส่งเนาะ You look, I go take this one, you see? ยังไงเฮ็ดแซนด์วิช อบแซนด์วิชเล็กน้อยค่ะ เออ
Automatic or what?
บ่ อันนั้น นี่ไฟแช็กเขาเปิดให้เราไง
I must open them.
I have ไฟแช็ก
Make my bacon?
No, I can make ปลาซอส แกงก็แซ่บ
Huh?
อยู่ไสล่ะ อีหยังล่ะ ข้าวคั่ว
Hey.
โอ้ย ดำแล้ว ไปกับข้าว คุณยายเฮ็ดข้าวเล็กน้อย กินเฮ็ดข้าว
Ready, ready.
โอ้ รถ รถ รถทางไหนลูก Go down. โอ๊ย เดี๋ยวเธอ off เดี๋ยว
No, better not outside, not inside.
โอเค
Have the fire in the middle.
เอาอย่า
I try to ask you where is garbage?
นี่ไง garbage เนี่ย จ้ะ นี่ แต่มันมีถ้วย
Where?
นั่นแหละ เออ เอาให้เราแน่ ไอ้เพชร
ไปส่งเอาเด้อ
ไปส่งเอา อยู่นี่บ่มีแก้ว เข้มเนาะ เดี๋ยวเอาไปหั่นละ ให้มันอัน
หัวน้ำตาล
ตะไคร้ นี่ เสร็จแล้วค่ะ แกงปลาแบบสมัยตี้เป็นเด็กน้อยเนาะ จะว่าเกี่ยวข้าวมาใหม่ๆ ฮ้อนๆ เนี่ย เพิ่นแบบจังซี่เลยค่ะ แกงแบบสมัยตะกี้เลยค่ะ ย้อนยุค ย้อนยุค แล้วอาหารของเราค่ะ นี่ปลา อันนี้ขั่วหนู นี่ อาหารแค่นี้ก็สุดหรู หรูหรามาเฮาของเฮาแล้ว ข้าวเหนียวก็มี ปฏิเสธข้าวเจ้าดีกว่า มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันค่ะ วันนี้กินกันซ้ำนี่ค่ะ อาหารตอนเช้าเนาะ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันค่ะ เอิ้น FC แน่ กินข้าวนำ FC แน่
เอิ้นไหมคุณพ่อ คุณพ่อ
กินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ น้ำใหม่เหรอ บ่ได้มา
ถนัดคัดธรรมะกันแหละ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ นั่ง
เอาบ่ผักเกษตร
บ่ มากินข้าวนำบ่
กินก่อนโลด เดี๋ยวอ้าย
เนี่ย
เถียงใจบ้าง ก็อยากอ้ายอยู่ มันเคยออก
บ่กินโดนเลยเนี่ย ที่แบบพอแซ่บๆ
แล้วมากินก่อน
อ่า โอ้ เอาสเต็กมาแลกกับบ่ยอมเลยนี่
โอ้ ป่นแซ่บเลย
แซ่บบ่ นัวๆ เนาะ
ป่นแซ่บ
ป่นปลาทู
บ่เผ็ด
เออ มันแบบบ่มา
บ่เผ็ด บ่
อันนี้เป็นโตเลย
อัน ไว้ตักเป็นหน่วย
แซ่บเนาะ แซ่บครับ ฝีมือ ฝีมือ
เออ
ไอ้ฝีมือ
ไว้แล้วแซ่บเด้
เออ แซ่บอีหลี จังหวะ โอ้ ครั้งแรกได้กินต้มปลาข่อน
ครั้งแรก จักหลอดจักปีบ่ มันเป็น 30 ปีแล้วอะ แซ่บป่ะ
ผ่าน
ผ่าน
แซ่บด้วยนะ สุดยอดเลย
ของเจ้านี่บ่
ไม่ปกติจะไม่ขม มันหวาน
เริ่มเอาให้
ก็อยากให้สวย
<laughs>
แล้วเรามาแล้วกินหอดปูอยู่
ค่ะ
มาพอไหว ได้เดียว
บอก
เออ ขึ้นพอ
แต่จานสวย
ใจฮักไปนอนมาเพิ่นน่ะ ติดใจ
นอน
เออ นอนอยู่เฮือนสองคืน คิดฮอดเมียฮอดลูก เดี๋ยวสิไปนอนนอนพันเลย
ไปหลังก่อน มาใส่สวย มาใส่จ้ะ
พอ ตาจะบ่ค่อยเห็นหงมันบ่ ตาจะเห็นหงบ่ นั่น เพราะว่ามันเป็นฝา มันต้องเป็นหลอกเลยเนี่ย ต้องเป็นหลอก
บ่หลอก
ยังก็สิบ่หลอก บ่หลอกบ่เห็นหงสี
บ่ ไม่หลอกอีหยัง
บ่หลอกแต่มันใส มันอันนี้ เพราะมันเป็นฝา คอยเบิ่ง
บ่ มันเสียแสงมาตลอด
หลอกเป็นคาง แล้วเขาบ่ให้กินเหล้า อันนี้บ่ให้ออกแดด
ต้องใช้แว่นตา
แต่มันยังบ่เห็นหงเหรอ
ก็มันจะซ้อมสวยมันเป็นอย่างนี้ ถ้าซ้อมสวยนะ
แบบแค่นี้ก็เยอะหมดทุกอย่างละ
โอ้ย เจ็บใจเด้อ กิน
จะได้แบบแซ่บเนาะ โอ้ย ไปคือเป็นกลางเลยวะเนาะ แซ่บ
นะ เขาซื้อมากิน เขาเฮ็ดกินของแซ่บกว่า
ไปซื้อปาก
เขาอยากหยังเขาเฮ็ดกินเอาเจ้าของ
เออ
อยากเนื้อก็ซื้อเนื้อมา
เรากินหมด
กินบ่
แม่น
มื้อใดนั่น ถ้าเขามีหน้าประมาณน่ะ คนจะเขากินคนยามกินบ่ได้ มันบ่ได้กินโดน พามนุษย์น้อยมาเบิ่งงัว เบิ่งควาย อันนี้ที่ ฮะ
Papa say we're gonna big house here.
Yeah, we gonna make house other side there. อันนี้เป็นที่ของตีจ้ะ ครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็ที่พี่สาวครึ่งหนึ่งเนาะ คนละครึ่ง เออ
What the baby?
แม่ นี่ไง baby แม่
Store horn.
เนี่ย
Det blir
เนี่ยดูสิมีละดูสิมีละเนี่ย
Is it Timmy?
เนี่ยมาจับเลย จับดูสิ
Timmy Bob Timmy?
แมน
Skal du klappe den?
จับเลยไปเอาหญ้ามาให้หญ้าเกลื่อนเกลื่อน
Klapp. Skal jeg klappe han på hodet?
หยาหยอ
Skal jeg klappe han på hodet?
ไม่สุนเต้น baby you want to have water? Give water for them.
Litt bøtte her. Litt bøtte her. Og så water. Vil at du skal klappe, men vi lukter.
Oh,
เป็นfugl opp der.
Sånn.
บ่นะไม่เอา
Here's water.
เอา นี่เก็บนี่ นี่มันดูนะ อุ้ยหญ้าคุ้ยหญ้าคุ้ยกินได้เด้อ
Store horna.
หญ้านี่หญ้าคุ้ยนี่กินได้ เห็นอันนั้นเขาเจ้ากินเนาะ คนลาวเขาเจ้าเก็บกินนี่ค่ะหญ้าคุ้ย
Bløt på nesen.
อันนี้
Horn de har.
ดูถุงนะเด้อ นั่นเล่นนะคะ นี่เด้อ ลุก ลุกได้ดิเด้อ เนี่ยค่ะ เลยเคยเล่นนี่ สิ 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 เออ หญ้าหมอบสิ เนี่ย ลุก ลุกสิ นี่ This one.
Fanger flua.
Nei, not fange flua. Det blir like this.
Og fin.
Ja. Han prøver. Vil du prøve?
Skal vi være borti bladet, så lukker de seg.
Så. Så.
Oh yeah, oh yeah, see.
Ja.
It's called fly trap. It catches fly. It trap fly. Oh my God.
น่ารักนะ ไหน จับขึ้นมา Sånn, ja. Spring. บ๊ายบาย บ๊ายบาย Det er Smila. Det er Smila, tada.
Maybe her have enough to make another baby.
Ja, ไป สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ไป ขนของค่ะ จะไปซื้อของมา เพราะมื้ออื่น อันผู้เฒ่าสิมาผูกแขน ผูกแขนลูกแขนหลานนะคะเนาะ ก็เลยพากันมาซื้อของ เอาไปซื้อของมา เดี๋ยวไปเบิ่งนะคะ ว่ามีหยังแน่เนาะ ขนลงมาได้ลูก นี่ วันนี้เราไปได้ไปช้อปปิ้งมา อันนี้ตีก็ซื้อของมาให้เด็กน้อยนำของกินเนาะค่ะ ขนมข้าวต้ม นี่ผลไม้ว่าจะใส่บาตรขนมอันนี้เพิ่นยังซื้อเฮ็ดมาให้มะเขือมื้อแลงเนาะ หมดหมื่นกว่าบาทจ้ะอันนี้เอาไว้ให้ ใส่บาตรนำค่ะที่ซื้อกางเกงมาสามตัว นี่ อันนี้ซื้อกาน้ำมาค่ะ อันกาน้ำนั้นบ่ฮ้อนเนาะ ก็ซื้อกาน้ำมา อันหมื่นกว่าบาทนี่ก็บ่แม่นเงินเจ้าของแล้วค่ะ พี่สาว เพิ่นออกให้เพราะว่าเพิ่นจะผูกแขนกันมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เลยโอนตังมาให้ อันค่าอยู่ค่ากินก็เพิ่นก็ support เนาะ ก็อาจจะซื้อเบียร์มานะคะสามลังแล้วก็เหล้า แล้วก็เป็นโค้กเป็นหยังซี้ เนาะอันนี้ ซื้อขนมมาให้เด็กน้อยนี่จ้ะนี่ เดี๋ยวรอเพิ่นเลิกเรียนก็มากินโดนัทแม่นบ่เออโดนัท เนาะแล้วก็ซื้ออันนั้น ซื้ออันนี้ สายน้ำมาให้พี่สาวเนาะอันเก่าเพิ่นพังจ้ะก็เลยไปเห็นก็เลย ซื้อมาให้เพิ่นนำเนาะโน่น เอาลงข้างล่างก็ได้ลูกเอาวางข้างล่างนั่นแหละบ่ต้องวางสูงกันนั่นก็ได้เอาไว้ข้างล่าง เออ มันตกมันตกมันแตก อืม